สำหรับ TAF Talk ในตอนนี้นะครับเอ่ออ้างอิง ประเด็นเรื่องการที่มาเลเซียเริ่มแสดงความไม่พอใจหรือว่าแสดงความกังวลที่ไทยใช้มาเลเซียเป็นข้ออ้างในการจัดหาเรือดำน้ำนะครับผมโดย อันนี้อ้างอิงจากโพสต์ของเพจในเพจของกัปตันนีโมนะครับที่รายงานข่าวบทสัมภาษณ์ที่ สัมภาษณ์นักวิเคราะห์ทางทหารของมาเลเซียว่าประเทศไทยไม่ควรใช้มาเลเซียเป็นข้ออ้างในการจัดหาเรือดำน้ำนะครับรวมถึงไม่ควรใช้ประเด็นของ เจ ดี เอ หรือว่าพื้นที่พัฒนาร่วม Joint Development Area ในการ เป็นข้ออ้างและเป็นสาเหตุในการจัดหาเรือดำน้ำเพราะว่าทางนักวิเคราะห์ของมาเลเซียทั้งสองท่านเนี่ยมองว่า เจ ดี เอ เนี่ยทั้งมาเลเซียและไทยก็ได้ประโยชน์กันทั้งคู่แล้วคาดว่าเมื่อมี เมื่อสัญญา เจ ดี เอ หรือ เอ็ม โอ ยู ของ เจ ดี เอ เนี่ยหมดอายุในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย ก็น่าจะมีการต่ออายุกันออกไปนะครับเพราะว่าไม่เห็นเหตุผลที่จะยกเลิกไปเนื่องจาก ทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์แล้วก็การอ้างเหตุผลดังกล่าวเนี่ยว่าเป็นการจัดซื้อมาเพื่อตอบโต้และก็สร้างความได้เปรียบของ ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยก็ไม่น่าจะเหมาะสมและน่าจะไม่ตรงกับนโยบายระหว่างประเทศของอาเซียนนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็น ครั้งที่สองแล้วที่กองทัพเรือไทยเนี่ยใช้วิธีเอ่ยชื่อประเทศเพื่อนบ้านตรงๆในการจัดหาอาวุธนะครับโดยก็ครั้งที่แล้วเนี่ยเอ่ยชื่อประเทศเมียนมาแบบตรงๆเลย จริงๆแล้วเรามองว่ามันไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ในการเอ่ยชื่อประเทศตรงๆแบบนี้นะฮะกองทัพเรือควรจะต้องคำนึงถึงว่าการพูดอะไรออกไปเนี่ยในฐานะที่กองทัพเรือเนี่ยเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณอย่างเป็นทางการของรัฐบาลนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่พิจารณาบริบท รอบๆเนี่ย ก็อาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีโดยเฉพาะ ปัญหาที่สร้างขึ้นเนี่ยอาจจะต้องให้หน่วยงานราชการอื่นแก้แล้วก็เป็นปัญหาของหน่วยงานราชการอื่นด้วยเช่นกระทรวงการต่างประเทศเป็นต้นนะครับผม ที เอฟ เคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์ผู้นำเหล่าทัพหรือว่าโฆษกของ หน่วยงานอื่นๆของกระทรวงกลาโหมหลายหน่วยงานนะครับเช่นถ้ายกตัวอย่างคือกองทัพบกหรือกองทัพอากาศอย่างเงี้ยเวลาจัดซื้อจัดหาหรืออะไรเนี่ยเวลาเขาแถลงเนี่ยเขาจะไม่เอ่ยชื่อประเทศรอบข้างหรือว่าเอ่ยชื่อประเทศไหนตรงๆหรือจะไม่เคยพูดว่าอะไรคือภัยคุกคามตรงๆเลย แม้จะมาใช้ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังไม่เอ่ยชื่อผู้ก่อความไม่สงบตรงๆเลยนะครับ ทั้งทั้งนี้การจัดหาเนี่ยและการวางกำลังเนี่ยบางทีเรา อ่านเกมแล้วเราก็ดูเนี่ยเราก็พอเดาออกแหละว่าเขามองอะไรเป็นภัยคุกคามแต่เขาจะไม่พูดอะไรตรงๆออกมาแบบนี้นะครับเพราะว่า เอ่อมันน่าจะมีผลกระทบ ทุกคนก็จะพูดว่าการจัดหาเนี่ยเป็นไปเพื่อการป้องกันตนเอง ไม่ใช่เพื่อคุกคามหรือมองว่าใครเป็นศัตรูหรือเพื่อตอบโต้ใคร หรือเพื่อสร้างดุลอำนาจทางทหารกับใคร เนื่องจากว่าการจัดหาเนี่ยเป็นงานจัดหาเรื่องการปรับปรุงกองทัพไทย เอ่อเป็นเรื่องปกติทดแทนของเก่าด้วยของใหม่ แล้วก็เพื่อตอบสนองภารกิจของกองทัพไทยเท่านั้น บางทีเนี่ยไม่ต้องรอให้ถามก็เขาจะพูดออกมาก่อนเลยว่าการจัดหาครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไหนนะครับ คือการเอ่ยชื่อประเทศตรงๆเนี่ย ส่วนมากแล้วจะไม่มีใครทำกัน ยกเว้นว่าประเทศนั้นเนี่ยจะเป็นศัตรูกันมากๆแบบไม่เผาผีกันเลย เช่นกรีซหรือตุรกีหรือว่าแบบอิสราเอลหรือปาเลสไตน์อย่างนั้น ซึ่งในหลายกรณีเนี่ยเขาก็ยังไม่เอ่ยตรงๆเลยด้วยซ้ำนะฮะ อย่างเราลอง กลับไปมองดูเนี่ยเราก็ยังไม่เคยได้ยินว่ากองทัพอากาศพูดว่าซื้อกริปเพนมาเนี่ยเพราะต้องการรับมือกับซูสามสิบ เอ็ม เค เอ็ม หรือว่ายังไม่เคยได้ยินว่ากองทัพบกเนี่ยซื้อสไตรเกอร์มาเพื่อต้องการรับมือกับ บี ที อาร์ สาม ยู อะไรอย่างเงี้ย คือ คือเขาไม่มีเขาไม่สามารถที่จะพูดได้อะไรแบบนั้น เนื่องจากว่าบริบทของการป้องกันประเทศกับการทูตเนี่ยมันเกี่ยวพันกัน การจะจัดหาเนี่ย อาวุธใดๆก็ตามเนี่ยแน่นอนว่าเราต้องดูดุลยภาพทางทหารของภูมิภาคเป็นสำคัญ แต่เราไม่สามารถจะเอ่ยตรงๆแบบนี้ได้เนื่องจากว่าโลกในปัจจุบันเนี่ยเรามีกฎระเบียบและมีประเพณีวัฒนธรรมทางการทูตอยู่ ถ้าเราไม่ได้ทำสงครามกันหรือเราไม่ได้มีข้อขัดแย้งมากๆเนี่ย การเอ่ยชื่อมาตรงๆแบบนี้ จะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับผม ดังนั้นกรณีนี้มันไม่ใช่เรื่องของการคัดค้านการจัดหาเรือดำน้ำนะครับ มาเลเซียไม่ได้พูดอย่างนี้เพื่อคัดค้านการจัดหาเรือดำน้ำ และเราก็พูดอย่างนี้ก็ไม่ใช่เพราะว่าการคัดค้านการจัดหาเรือดำน้ำเช่นกัน เพราะในส่วนของ TAF เนี่ยเราชัดเจนมาเป็นสิบปีแล้วว่าเราสนับสนุนให้กองทัพเรือมีเรือดำน้ำมาโดยตลอด เพียงแต่ว่าเราไม่ได้สนับสนุนให้กองทัพเรือมีเรือดำน้ำและจัดซื้อเรือดำน้ำในปีนี้เท่านั้นเอง แต่การคัดค้านและการเสนอแนะในคลิปนี้เนี่ยเป็นการเสนอแนะว่าวิธีการจะชี้แจงประชาชนเนี่ย มันจะต้องเอ่อคิดให้รอบคอบนะฮะเพื่อไม่ให้มันสร้างผลลัพธ์ในมุมกลับที่จะกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แล้วกองทัพเรือเนี่ยก็ควรจะต้องพิจารณาให้ดีแล้วต้อง คือต้องรอบคอบกว่านี้ แล้วก็ต้องพิจารณาให้ระมัดระวังกว่านี้ ในการแถลงข่าวในการยกตัวอย่างอะไรๆก็ตามเนี่ยเพื่อไม่ให้กระทบกับความสัมพันธ์ และสุดท้ายเนี่ยมันจะกระทบกับกองทัพเรือเอง กระทบกับกระทรวงกลาโหม แล้วก็กระทบกับรัฐบาลไทยเองโดยไม่จำเป็นครับ